นิว ชัยพล ภรรยาคลอดลูกชายแล้ว ชื่อน้องทิวทัศน์ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อ คุณแม่ป้ายแดง ยังนักแสดง นิว ชัยพล และภรรยาสาว เมษา กิตติมา ที่ล่าสุด วันนี้วันที่ 8 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 คุณแม่ เมษา ก็ได้คลอดลูกชายคนแรกแล้ว ส่วนด้านคุณพ่อนิว นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพในห้องคลอด คู่กับภรรยา และลูกชายสุดที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นาน พร้อมกับแคปชั่นว่า คลอดแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อ ครับ ติดตามคลิปได้ใน YouTube ช่องนิวเชเยพอโดยในคลิปนิวได้ถ่ายโมเมนต์ขณะที่ภรรยากำลังจะเข้าห้องคลอด โดยเจ้าตัวบอกว่าทุกอย่างหลังจากนี้จะเปลี่ยนไป ครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้นซึ่งตลอดเวลาที่ภรรยาทำการคลอด นิวก็อยู่ข้างๆและให้กำลังใจตลอด ทั้งจับมือ พูดปลอบ แล้วหอมหน้าผากให้ภรรยาสาวผ่อนคลาย และผ่านช่วงเวลาอันสำคัญนี้ไปด้วยกัน และทันใดที่ลูกชายคลอดออกมา และทั้งคู่ได้ยินเสียงร้อง ก็ทำเอาคุณพ่อคุณแม่น้ำตารื้นด้วยความตื้นตัน ดีใจ และมีความสุขมากๆสำหรับชื่อลูกชายคนแรกนี้ ชื่อว่าน้องทิวทัศน์ ลักษณะลูกชายก็แข็งแรง สมบูรณ์เหงหนึ่งองค์ดังตอนที่อัลตราซาวด์มีผม มีตาสองชั้น ขนตางอน มือ นิ้ว เท้า ขา ยาวใหญ่ และจมูกโด่ง โดยทั้งคู่บอกกระทรวงการคลังความรู้สึกอีกครั้งว่ามีความสุขแบบบอกไม่ถูก